ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่ โรงงานทานตะวันอุตสาหกรรมนะครับ ครับผม วันนี้เราก็เข้ามาในเรื่องของเคลียริ่งพื้นที่นะครับ ลอกหญ้าเดิมออกนะครับ ครับผม โรงงานทานตะวันอุตสาหกรรมนะครับ ก็ได้ไว้วางใจบริษัททีมเทิร์ฟสปอร์ตคอนสตรัคชั่นนะครับ ให้เข้ามาก่อสร้างสนามฟุตบอลหญ้าเทียมนะครับ พร้อมสนามกีฬา เปตองนะครับ แล้วก็สนามวอลเลย์บอลนะครับ ครับผม ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนเพิ่งเข้างานวันแรกนะครับ ก็เริ่ม นี่นะครับ ลอกหญ้าเดิมออกนะครับ พอลอกหญ้าเดิมออกแล้วทั้งหมดเนี่ยนะครับ ทั้งหมดในสนามนะครับ นี่ฮะลอกหญ้าเดิมออกทั้งหมดนะครับ พอลอกหญ้าเดิมออกแล้วเนี่ย เราก็จะ จัดการปรับระดับพื้นที่นะครับ พื้นดินนะครับ โดยการยิงระดับนะครับ แล้วก็เอารถ D2 นะครับ เข้ามาปรับพื้นที่นะครับ แล้วก็ รถบดเข้ามาบดอัดพื้นที่นะครับ ครับ นี่แหละครับ ก็ เปิดงานใหม่นะครับ เดี๋ยวจะอัปเดตให้เรื่อยๆนะครับ ยังไงฝากติดตามด้วยนะครับ โรงงานทานตะวัน อุตสาหกรรมนะครับ อยู่ที่อำเภอสามพรานนะครับ จังหวัดนครปฐมนะครับ นะครับผม ที่นี่เป็นโรงงานเกี่ยวกับเรื่องพลาสติกนะครับ ผลิตหลอดนะครับ ก็เลือกหญ้าเทียมกับบริษัททีมเทิร์ฟนะครับ เพราะหญ้าเทียมบริษัททีมเทิร์ฟมีคุณภาพของพลาสติกที่ดี กว่า หลาย ๆ เจ้าที่นำเสนอมานะครับ ครับผม ครับผมก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ครับผม